รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหก
ปกติการชิงโชคเป็นการเสี่ยงดวงมันเป็นทั้งนิสัยและพฤติกรรมของคนไทยและคนทั้งโลกก็ได้ชอบเสี่ยง แต่ความเสี่ยงนั้นเนี่ย มันเป็นการพนันแล้วกลายเป็นเหยื่อ ง่ายๆว่าเราไปซื้อกระดาษแผ่นบางๆมาแผ่นราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วบอกว่าจะได้สามล้านและส่วนใหญ่ก็ไม่จริงเราคิดว่าถ้าทำให้ตรงกับพฤติกรรมของคนไทยคือชอบเสี่ยงโชค หวยต้นไม้หรือ Treelotto ชื่อเต็มๆว่าต้นไม้ชิงโชคลดโลกร้อนมันเป็นการชิงโชคที่เป็นกุศลไม่ใช่การพนันและไม่ให้เกิดการเสียเปรียบ ก็เลยให้ประชาชนที่ปลูกต้นไม้ทำหมายเลขขึ้นทะเบียนต้นไม้ของตัวเองให้มีหมายเลขสิบห้าหลักเหมือนกับประชาชนแต่ละต้นไม้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลย หลังจากนั้นก็รัฐบาลก็เอาวันนักขัตฤกษ์คือวันออกหวยเพราะปกติเวลาหวยออกเขาห้ามใช้วันนักขัตฤกษ์เพราะเป็นวันวันมงคล แต่นี่เพราะไม่ใช่การพนันเราใช้วันมงคลเอามาหมุนตัวเลขเพื่อที่จะทำให้คนที่ชิงโชคด้วยต้นไม้สามารถถูกลอตเตอรี่ต้นไม้และพอหมุนปุ๊บก็จะทำให้เลขที่หมุนออกมาตรงกับของใครคนนั้นก็โชคดีได้รางวัลไป ทำแบบนี้จะทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยลงทุนกับการปลูกต้นไม้ด้วยตัวเองเป็นการลงทุนทางสังคมแต่ไม่ใช่ความลงทุนที่ว่างเปล่าที่ไปซื้อหวยลอตเตอรี่พอเสร็จหวยออกมันก็เป็นขยะเฉยๆมันไม่ได้อะไรเลยแต่แบบนี้คนไปปลูกต้นไม้ถึงไม่ถูก Treelotto ต้นไม้มันก็เติบโต แล้วมันหมุนได้ตลอดตราบที่ต้นไม้เขามีมันก็ถูกเข้าสักวันและเราแบ่งระบบการหมุนให้ออกทุกจังหวัดคนทุกจังหวัดจะถูกได้รางวัลละ หนึ่งแสน บาทหนึ่งร้อยรางวัลรางวัลละ ห้าหมื่น กี่พันรางวัลก็ว่ามากันมาซึ่งเป็นการลงทุนน้อยกว่าออกลอตเตอรี่ไม่ออกเบียดเบียนประชาชนและทำให้ประชาชนปลูกต้นไม้และก็มีความหวังตรงกับพฤติกรรมคนไทยที่ชอบเสี่ยงโชค และเป็นการทำให้เกิดการจัดการข้อมูลต้นไม้ที่ถูกต้องและเป็นธรรมเป็นการตรวจสอบเป็นการพัฒนาภูมิปัญญาการจัดการฐานข้อมูลให้ประชาชนรับผิดชอบและมีความซื่อสัตย์ในการทำฐานข้อมูลตัวเองและมีการตรวจสอบกันเราเรียกว่า Treelotto ถึงไม่ถูกต้นไม้ก็เติบโต
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ถูกรางวัลคือ